การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม โรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีนางสาวอารยาเครือศิริ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว โดยมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมทั้ง สี่ ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก ได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียนให้มีความร่มรื่น สะอาด สวยงาม และปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้ออำนวยการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียนในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน เพื่อกำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน สู่การทำงานตามกลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการ กำหนดกิจกรรมให้สอดคล้องกับมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยคุณธรรมจริยธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และมอบหมายงานอย่างชัดเจน โดยมีการประเมินผลและสรุปโครงการ เพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชุมระดมความคิดในการพิจารณานำคุณธรรมเป้าหมายมากำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความพอเพียง มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีอุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ กิจกรรมต่างๆ ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพจ เฟซบุ๊ก ยูทูบ และวารสารประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา และหน่วยงานภายนอกในเขตพื้นที่ อีกทั้งยังร่วมกันส่งเสริมคุณธรรมโรงเรียน โดยได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สอง ดาว ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับยอดเยี่ยมสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลาง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมด้วยนวัตกรรมอารยาโมเดล ของโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก ในการเสริมสร้างคุณธรรมในโรงเรียน โดยบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน มีความวิริยะอุตสาหะในหน้าที่ ความรับผิดชอบ คำนึงถึงประโยชน์ของราชการเป็นที่ตั้ง มีวิถีชีวิตพอเพียง ปฏิบัติตนในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พูดจาไพเราะ สุภาพ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม โดยได้รับรางวัลยกย่องชูเกียรติทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอกดังนี้ รางวัลระดับดีเยี่ยมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับดีเยี่ยม หมื่นครุชนคนคุณธรรม สายผู้บริหารสถานศึกษา โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารงานบุคคล ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยครูเข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาคุณธรรม และจริยธรรมสำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชน และถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครู ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีสื่อการสอนนวัตกรรมต่างๆ พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนมีความพอเพียง มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีอุดมการณ์คุณธรรม ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน สร้างเครือข่าย ภายในโรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรในสถานศึกษา และกลุ่มโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ชัดเจน เป็นรูปธรรม สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้รับการยอมรับ และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อยู่เสมอ เช่น นางประวีณากลิ่นสุคน ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพัชรวดีหลงชิน ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางชีวรัตน์ แสงวงศ์ ได้รับรางวัลครูบูรณากรปีที่สอง ครูผู้สร้างสรรค์และใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เชื่อมโยงระบบนิเวศ วิทยาการจัดการเรียนรู้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนและชุมชน ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นาย nasit chonrin ได้รับรางวัลครูบูรณากรปีที่หนึ่ง ครูผู้สร้างสรรค์และใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เชื่อมโยงระบบนิเวศ วิทยาการจัดการเรียนรู้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนและชุมชน ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเชิดชูเกียรติยกย่อง หมื่นครุชนคนคุณธรรม ครูผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลดีเยี่ยมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมชี้แจงระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา สภานักเรียน และคณะครูที่เกี่ยวข้อง เพื่อชี้แจงถึงปัญหาต่างๆด้านคุณธรรม พร้อมหาแนวทางและวิธีการแก้ไขปัญหา ด้วยการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผ่านการจัดทำโครงงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของคุณธรรมของสถานศึกษา ซึ่งนักเรียนแต่ละระดับชั้น มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาด้านคุณธรรมต่างๆ โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้และคำแนะนำ นักเรียนในห้องเรียนร่วมกันวางแผนหาวิธีการ และขั้นตอนการแก้ปัญหา สู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมแต่ละระดับชั้นเรียน และนำมาปรับใช้ปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนและโรงเรียน นักเรียนปฏิบัติตนตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ที่นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง และพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก เช่นการเดินแถวเป็นระเบียบ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง การรักษาความสะอาดห้องเรียน และบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบ รักษาสิ่งแวดล้อม มีระเบียบวินัย พูดจาสุภาพ แต่งกายเหมาะสม มีน้ำใจ และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี ส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์มากขึ้น จนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน และมีการชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ ถึงพฤติกรรมด้านคุณธรรม เช่น นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สำหรับเด็กเยาวชน และประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลวาริน และนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก เป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุนด้านศิลปะวัฒนธรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลวาริน ซึ่งทางโรงเรียนบ้านโนนม่วงโนนจิก ได้อบรมนักเรียนแกนนำโครงงานคุณธรรม ในโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง และสามารถอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างมีความสุข และยั่งยืนต่อไป